ไงทุกคน ในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้ว และฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรก ฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอ ส่วนฉันได้ทั้งกองเลย อเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome! Come on!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะ แต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอ เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าวนั่นเยี่ยมไปเลยอเล็ก เธอทำได้ดีมาก
Okay.
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำเค้กของฉันหายไปด้วย แล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย มิลาถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด ริต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
ฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็น10 ผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้น100 เม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิ อ๋อ แย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี มันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆ วีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มิล่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊สใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน มิราเลอหนักมาก ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวก ฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั้นจริงๆเหรอ ดูสิ มันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ ฉันไม่กิน ฉันกลัวพวกมันสุดๆ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆ งั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะ ไม่เอา ให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด มันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ โอ้ยตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอร่อยที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำ โอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ยิ่งดีเลย เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปาก
Gross!
ออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo!
โอ้โห สวยจริงๆเลย ทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวย นี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับวงล้อการลงทัณฑ์สำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรรอฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน ปลาหมึก
You.
เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน
Ew, gross!
คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่
You.
แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอนมันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ๋อนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม <laughs> กินให้อร่อย มาตัดสินกัน ค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากเผชิญกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้ จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อ ทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรก เธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไง เธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะ ฉันจะกินมันได้ยังไง หัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลย ถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียม แต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่น เธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะ อ๋อฉันจะเป็นลมช่วยฉันทีเอาไม่นะกระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้วสยองสุดๆฉันอยู่นี่ฉันไม่เป็นไรอ๋อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วยเยี่ยมไปเลย ร่าทำไมฉันถึงโชคร้ายจังฉันได้พิซซ่าแค่ชิ้นเดียวเองเพราะว่าที่เหลืออยู่กับฉันยังไงล่ะไม่จริงฉันต่างหากที่ได้พิซซ่าทั้งหมดมาเป็นตึกเลย เอาให้ตายเธอได้พิซซ่าเป็นตึกเลยส่วนฉันได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ นี่มันไม่ยุติธรรม หยุดบ่นได้แล้วเธอควรจะเริ่มกินสักที ฉันหวังว่าอย่างน้อยพิซซ่าของฉันมันก็อร่อยนะ มันดูน่ากินกว่าของทุกคนเลย อร่อย และชีสจัดเต็มเลยฉันชอบชีสมากๆเลย นี่ฉันไม่ใช่ถุงขยะให้เธอทิ้งของเหลือนะ ฉันเหมือนขยะเหรอ เอานี่ไป ทำไมเธอถึงโมโหล่ะฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ฉันก็อยากกินพิซซ่าแล้ว แต่ขอบของมันก็ทำให้ฉันน้ำลายไหลแล้ว ฉันนึกวิธีดีๆที่ทำให้ฉันกินได้อย่างเร็วและสะดวกแถมมือก็ยังไม่เลอะด้วย ว้าว ว้าวฉันไม่คิดว่ามีใครกินแบบนี้ได้เลย เธอทำได้ยังไงกัน ก็พิซซ่ามันอร่อยมากๆให้ฉันกินมากกว่านี้ก็ได้ อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินพิซซ่าได้อีกแล้วนะแต่เรายังกินได้อยู่ ฉันต้องทำให้กลับไปเป็นปกติแล้ว โอ้ฉันทำได้แล้ว และพิซซ่าของฉันหายไปไหนไง จริงเหรอใครขโมยนะช่างกล้า พวกหัวขโมยเธอทำได้ยังไงกัน ฉันไม่เสียใจสักนิด เพราะในหัวฉันตอนนี้กำลังคิดว่าจะกินพิซซ่ากองโตอย่างนี้ยังไงดี ก็นะพิซซ่าที่น่ากินของฉันถึงเวลากินแกแล้ว บางทีเธอก็ไม่น่าเริ่มกินจากฐานของมันนะ ไม่เอานะจะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะ นี่อย่างนี้ไงเธอบอกเธอแล้ว ใช่นี่มันตึกพิซซ่าถล่มของจริงเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันเกลียดกระเทียมสุดๆเลย และใครชอบมันกัน พวกเธอก็แค่โชคไม่ดี เพราะฉันได้แค่อันเดียวเอง ทำไมเธอยังหัวเราะอยู่ได้ล่ะ นี่มันหมายความว่าเธอได้กินเป็นคนแรกนะ ง่ายจะตาย ฉันไม่ขี้ขลาดอยู่แล้ว เพราะฉันจัดการมันได้สบายๆตราบใดเท่าที่ฉันไม่อ้วกนะ What? ฉันคิดว่าฉันประมาณมันต่ำเกินไป ฉันกินไม่ไหวแล้ว พอกันที
No.
ยังไงดีล่ะ เธอต้องกินมันให้หมดนะ และฉันก็มีรางวัลพิเศษให้เธอด้วยที่บดกระเทียม เธอสามารถใส่กระเทียมทั้งหมดลงไปและบดมันเข้าปากเธอได้เลย ฉันไม่อยากกิน ฉันไม่อยากกิน ฉันจะอ้วก นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ อ้าปากกว้างๆ ใจร้ายสุดๆเลย มันเหมือนมีแมวอยู่ในปากของฉัน เข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายความว่ายังไง เอากลิ่นอะไรกันเนี่ย เหม็นสุดๆ นี่มันแย่มากเลย ยังดีนะที่ฉันพกหมากฝรั่งไว้เสมอสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เธอก็ไม่ต้องทนดมมันและฉันก็ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว อเล็กซ์ถึงตาเธอกินแล้ว ทำไมฉันต้องกินมัน ดูสิทำเป็นไส้เท่กว่าเยอะเลย หยุดเล่นได้แล้ว ยังไงเธอก็ต้องกินมันนะ
Okay.
ก็ได้ แต่ฉันขอเอาเปลือกมันออกก่อนนะ และฉันก็มีโหลขนาดใหญ่สำหรับงานนี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวกระเทียมและฉันจะกินมันแล้ว ว้าว ฉันไม่เคยกินอะไรน่าสะอิดสะเอียนแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเลย แล้วตอนนี้ฉันว่าลมหายใจของเธอมันเหม็นขนาดไหน แต่แค่ที่หนีบผ้าธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นแบบนี้ได้ แต่ถ้ายังไม่พอก็ฉีดสเปรย์ปรับอากาศเพิ่มไปด้วย ให้ทั่วเลย แต่ฉันว่าฉีดสเปรย์ปรับอากาศยังไม่พอ แต่เราต้องฉีดไปที่แหล่งกำเนิดกลิ่นเหม็นเน่าด้วย มันได้ผล แต่อย่าหาทำที่บ้านนะ เพราะสเปรย์ปรับอากาศคนอันตรายเลยทีเดียว ปากฉันไม่เหม็นอีกต่อไปแล้ว จูลี่เธอรออะไรอยู่ล่ะ เร็วเข้ารีบกินกระเทียมได้แล้ว ฉันเกลียดมันตั้งแต่เด็กๆแล้ว พวกเธอเห็นหน้าฉันเป็นสีเขียวช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอร้องละ น่าเสียเสียสุดๆเลย ทำไมเธอถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ เธอไม่ต้องรีบไปไหนนะ แบบนี้แหละทำให้ฉันกินมันได้เร็วๆ ว้าวกล้าหาญจริงๆ และก็เร็วมากด้วย จูลี่เธอทำได้ดีมาก หมดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะกระเทียมอ่ะ กลิ่นแรงสุดๆ จูลี่โทษทีแต่เราต้องกักตัวเธอก่อนนะ นี่อะไรกันฉันหายใจไม่ออกฉันว่าฉันจะเป็นลมแล้วล่ะ มันได้ผลในที่สุดห้องของเราไม่มีกลิ่นเหม็นแล้ว และฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยเย้ โหพวกเธอฉันไม่มีโชคกับทิกแท็กเลย แต่ฉันโชคดีนะฉันได้เต็มกล่องเลย ดูก่อนว่าใครต่างหากที่โชคดี ใช่ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยจัดเต็มสักที มิล่าเธอได้น้อยที่สุดเธอก็เริ่มก่อนเลย ฉันไม่มีปัญหากับลูกอมหนึ่งอันอยู่แล้ว มันดีนะแต่น้อยเกินไปอเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินให้เต็มเอิ่มไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วลูกอมของฉันหายไปไหน ฮ่าฮ่าอเล็กซ์ลูกอมของเธอหกเต็มไปหมดเลย นึกออกแล้ว พวกเธอมีทิกแท็กเต็มโต๊ะไปหมดเลยฉันคิดว่าฉันกินมันได้ง่ายๆได้หลอดนี้แหละ เรียบร้อยจูลี่เธอเป็นคนเดียวที่เหลือแล้วนะ ฉันไม่ได้มีแค่กล่องใหญ่นะแต่ฉันมีกล่องที่เต็มไปด้วยหลากหลายรสเลย มันมีพอสำหรับทุกคนเลย อย่าแตะต้องนะทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันชอบทิกแท็กที่สุดเลยฉันจะกินให้หมดอย่างรวดเร็ว ถามจริงเธอไม่แม้แต่จะแบ่งพวกเราเลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ว่าต้องขโมยยังไง ทาดา และลูกกวาดก็เป็นของเรา หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเธอไม่อายบ้างเหรอที่ขโมยของฉัน ไม่มีหลักฐานสักหน่อยเธอพิสูจน์ได้ไหมล่ะ ฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเธอเองเอาความแค้นของจูลี่ไป ยกมือขึ้นและเอานี่ไปเลย เป็นยังไงบ้างล่ะถ้าขโมยขนมของฉันก็จะเจอแบบนี้แหละ มิลามันมีลูกกวาดเต็มไปหมดเลยแล้วเข้ารีบกินพวกมันกัน แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ให้ตายฉันไม่เหลือทิกแท็กไว้ให้กินเลยฉันเพิ่งใช้มันเป็นกระสุนไปหมดแล้ว แต่เธอก็ได้แบ่งมันกับเพื่อนๆนะ <laughs>